รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาพบกันในรายการ HISOCIETY ค่ะ
ค่ะรายการที่นำเสนอเนื้อหาสาระและความบันเทิงมากมายที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้ท่านผู้ชมยังสามารถนำไปเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตได้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมีอะไรนำมาฝากท่านผู้ชมกันบ้าง ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ช่วง HISOCIETY สวัสดีเมืองไทย สนับสนุนโดยบริษัทท่าอากาศยานไทย จำกัดมหาชน จี จี ไอ Think Safety Think จี จี ไอ
ปัจจุบันอาชญากรรมการค้ามนุษย์กระจายอยู่ในสังคมไทยครอบคลุมประชาชนทุกเพศและวัย ทั้งยังส่งผลไปสู่การกระทำความผิด การค้าประเวณี การค้ายาเสพติด การค้าแรงงานเถื่อน และการประกอบอาชญากรรม ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์แห่งชาติ สังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นหน่วยงานพิเศษตั้งขึ้นเพื่อกำหนดนโยบายยุทธศาสตร์ป้องกันการค้ามนุษย์ พร้อมเยียวยาสภาพจิตใจ บุคคลที่อยู่ในความเสี่ยง หรือเหยื่อที่ถูกกระทำ ในเวลานี้บุคคลเสี่ยงตกเป็นเหยื่อวงจรการค้ามนุษย์ กระจายอยู่ในสถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งทั่วประเทศ แต่หน้าที่สถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งหญิงธัญบุรี ที่นี่เป็นศูนย์รวมกลุ่มสตรีไร้ที่พึ่งเพียงแห่งเดียว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการ HISOCIETY สวัสดีเมืองไทยนะคะขอพาคุณผู้ชมมาอีกสถานที่หนึ่งอีกมุมหนึ่งของกรุงเทพมหานครที่อาจจะไม่มีใครเคยเข้ามาเลยก็ว่าได้นอกจากพวกเธอเหล่านี้ค่ะพวกเธอเหล่านี้ก็คือผู้หญิงที่เร่ร่อนนะคะโดนครอบครัวทอดทิ้งต้องขอทานกันหรือว่าโดนครอบครัวทำร้ายโดนลูกหลานทอดทิ้งทุกคนมาอยู่ณที่แห่งนี้สถานที่แห่งนี้คือสถานสงเคราะห์หญิงไร้ที่พึ่งธัญบุรีนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้นะคะนับเป็นโอกาสดีที่ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะพลตำรวจเอกวุฒิพัวเวชค่ะได้พาบรรดาตำรวจใจดีทั้งหลายนะคะพร้อมกับศิลปินดาราและสื่อมวลชนมาเลี้ยงอาหารกลางวันแล้วก็สร้างความสนุกสนานเบิกบานให้กับผู้หญิงที่อยู่ที่นี่แน่นอนค่ะพวกเขาเป็นผู้หญิงที่น่าสงสารมากๆเลยนะคะเพราะว่าโดนทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจค่ะวันนี้เป็นโอกาสดีที่เราได้มาทำบุญร่วมกันนะคะบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างตามไปชมกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็บรรดาเพื่อนตำรวจแล้วก็บรรดานักข่าวดาราค่ะกำลังขมีขมันกับการเตรียมอาหารนะคะให้กับหญิงไร้ที่พึ่งซึ่งอาศัยอยู่ที่นี่ทานกันนะคะเห็นไหมคะว่าบรรยากาศการร่วมแรงร่วมใจนี้น่าปลื้มใจแค่ไหน แล้ววันนี้นะคะเราก็มีก๋วยเตี๋ยวไก่เจ้าอร่อยค่ะมาให้พี่ๆน้องๆแล้วก็คุณปู่เอ้ยคุณย่านะคะทานกันด้วยละค่ะเยอะแยะไปหมดเลยน่าอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเอามาให้อีกนะคะยังไม่ครบนะคะรอแป๊บหนึ่ง ปกติทานข้าวกี่โมงคะ อ๋อเหรอนี่กี่โมงแล้วล่ะอุ้ยใกล้เวลาแล้วแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ทางเราก็เตรียมอาหารพร้อมแล้วนะคะบรรดาคุณป้าคุณยายนะคะก็จะมานั่งรับประทานอาหารในมื้อเที่ยงนี้แล้วค่ะซึ่งเวลารับประทานอาหารของที่นี่นะคะคือ สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะนี่ก็ได้เวลาพอดีเป๊ะเลยค่ะ
ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง อยากกินทิ้งขว้างเป็นของมีค่า หลายคนเหนื่อยยากลำบากหนักหนากว่าจะได้มาเพียงแรงเกื้อกูลขอบคุณทุกท่านปานีเกื้อหนุนทดแทนพระคุณด้วยการทำดีขอบคุณค่ะ
ตอนนี้รู้สึกว่าจะรับประทานอาหารกันอิ่มแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องตบท้ายด้วยขนมหวานเจ้าอร่อยกันค่ะเราไปไปให้พี่ๆกันดีกว่านะคะ เอาเลยค่ะเอาเลยได้เลยค่ะ ไม่เอาเหรอคะไม่เอาเหรอใครใครอยากได้ของหวานอีกไหมคะอ่าทางโน้นทางโน้นทางโน้น มันละลายแล้วค่ะท่านรอง อ่าทางนี้ค่ะ อ่าทางนี้ค่ะนี่ไม่ทานไหมคะทานไหมคะทานไหมคะ เอาของหวานไหมคะไม่ทานเหรอคะอ่าไม่ทานใครไม่ได้ของหวานอีก ได้ของหวานยังคะ อ่าของหวานค่ะ ได้ยังคะ ยังไม่ได้นะคะ อ่าวางไว้ตรงนี้ค่ะ
ยินดีครับที่ได้มีโอกาสได้จัดอาหารมาเลี้ยงผู้ที่ด้อยโอกาส ก็อยากจะฝากนำเรียนกับพี่น้องประชาชนที่ดูรายการนี้อยู่นะครับ หากท่านมีโอกาสขอความกรุณานะครับ มาช่วยกันดูแลพี่น้องคนไทยที่ด้อยโอกาสณที่นี้ด้วย และในครั้งนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพลตำรวจเอกวุฒิพัวเวชนะครับ ที่ได้นำคณะข้าราชการตำรวจ แล้วก็พี่น้องประชาชนมาช่วยกันดูแลประชาชนที่ด้อยโอกาส ที่สถานที่แห่งนี้ครับ ขอกราบขอบพระคุณครับ
พวกเราทั้งตำรวจทั้งส่วนสื่อมวลชนทุกภาคทุกแขนงนะครับได้มาร่วมกันรวมทั้งดาราทั้งหญิงทั้งชายได้มาร่วมกันในการทำบุญครั้งนี้ก็มีการเสิร์ฟอาหารแล้วก็มีความชื่นชมนะครับเห็นแล้วหายเหนื่อยขอขอบพระคุณครับ
คุณผู้ชมคะและนี่แหละค่ะคือบรรดาศิลปินดาราแล้วก็เพื่อนๆสื่อมวลชนนะคะที่มาร่วมกันทำกิจกรรมในครั้งนี้กับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะท่านวุฒิพัวเวชนั่นเองนะคะมีใครกันบ้าง น้องหมิวอนัญญาน้องนิวตี้ เอ เอฟ ค่ะ
อ่า
นี่ก็สื่อมวลชนเพื่อนเรานั่นเองนะคะพี่วินวีระชัยนะคะน้องปิ๊งปิ๊งค่ะแล้วก็น้องอาร์ตรณชัยและนี่ก็พี่นักข่าวของเรานั่นเองค่ะตอนนี้นะคะเราก็พร้อมแล้วค่ะที่จะไปให้ความบันเทิงกับบรรดาป้าน้าอากันนะคะที่
อ่าแล้ว ครับผม เดี๋ยวไปร้องเพลงกัน
ใช่แล้วค่ะที่ด้านหลังนู้นค่ะเราตามไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
ไปไปไปกันเลย
หนทางใจเอาทุกคนช่วยกันร้องหนึ่งสองสามเอ้ากำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทางให้ฝันให้ไฟ เราเย็บเย็บอยู่บ้านของแก่นทุ่งนา การมาเก็บของ ก็มีของกินเป็นอาหาร หอยปากกว้างนั่นละโตการมันเป็นโตมากับตก ในนามันเป็นโตการรักของเขาในนา
บุญกุศลวันนี้นะครับ ขอให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกคนเลย ชาติหน้าเกิดมาจะได้สบายสบายนะ เอ๊ วันนี้เรามีกำลังใจกัน เราก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ แล้วก็สร้างคนดีต่อไป
บาดเอยบาดนั้น ลูกลงมองเขมรเห็นยักษ์สี กริ้ว โกรธโดดตามคำ
ปีนี้ผมและครอบครัวรวมทั้งเพื่อนตำรวจจากหลายที่ได้พร้อมกันมาที่สถานสงเคราะห์ธัญบุรีนะครับเพื่อมา ให้กำลังใจ พี่น้องสุภาพสตรีซึ่งมาอาศัยอยู่ที่สถานสงเคราะห์แห่งนี้ประมาณห้าร้อยแปดสิบสี่คน การดูแลนั้นทางราชการโดยกระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงมนุษย์ก็ดูแลท่านส่วนหนึ่ง พวกเราฝากไว้ยังพี่น้องทั้งหลายว่าขอให้ทุกท่าน ร่วมกัน ทำแต่ความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์และที่สำคัญครับอยากจะฝากสถานสงเคราะห์ทั้งหลายรวมทั้งแห่งนี้ไว้ด้วยเพื่อที่ท่านทั้งหลายได้มีโอกาสมาทำบุญร่วมกุศลในโอกาสต่างๆครับขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับขอบพระคุณครับ
มาร่วมสนุกกันนะครับ
ถึงเวลาแห่งความสุขแล้ว
สนุกสนานร่วมกันทุกเส้นทาง สะดวกสบายทุกครั้งที่จองตั๋ว สุขใจทุกครั้งที่ได้รับ ทุกเรื่องราวการเดินทาง บขสเพิ่มความสุขให้ทุกคน บริษัทขนส่งจำกัดขนส่งความสุขทั่วไทย
บนยอดดอยสูง บนทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ บนพื้นที่ป่าโกงกาง บนพื้นที่ธุรกันดาร บนเขื่อนสูงตระหง่าน ทุกๆที่ในเมืองไทยคือห้องทรงงานของพระองค์ ร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน
ถึงเวลาแห่งความสุขแล้ว
สนุกสนานร่วมกันทุกเส้นทาง สะดวกสบายทุกครั้งที่จองตั๋ว สุขใจทุกครั้งที่ได้รับ ทุกเรื่องราวการเดินทาง บขสเพิ่มความสุขให้ทุกคน บริษัทขนส่งจำกัดขนส่งความสุขทั่วไทย
ช่วง Social City ปลอดภัยไปกับบขส สนับสนุนโดยบริษัทขนส่งจำกัด ปลอดภัยไปกับบขสวันนี้อาจจะพาท่านผู้ชมมาพบกับบริการด้วยใจใส่ใจทุกการเดินทาง ซึ่งเป็นบริการดีๆที่ทางบขสมอบให้กับผู้โดยสารค่ะ ส่วนบริการนี้จะเป็นอย่างไรไปพบกับคุณอนบได้เลยค่ะ
เส้นทางที่เธอจะไป จะไกลจะไกลแค่ไหน จะดูแลด้วยความห่วงใย นำทางไปสู่จุดหมายให้อุ่นใจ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 เมื่อไปกับเรา
สำหรับคุณคุณที่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัด โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีที่ต้องเดินทางไกลโดยลำพัง คงจะมีข้อกังวลมากมายเลยนะครับ และนี่ครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของข้อกังวลเหล่านั้น
ก็ไม่มั่นใจอะค่ะว่าเดินทางไปต่างจังหวัดคนเดียวเนี่ยแล้วมันจะมีความปลอดภัยหรือเปล่า
ไม่มั่นใจในความปลอดภัยอะค่ะ คนขับเขาจะกินเหล้าเมายาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
อืมกังวลว่าคนขับจะหลับในหรือเปล่าอะค่ะ เพราะว่าต้องแบบอืมนั่งรถนานอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เพราะความปลอดภัยของคุณเป็นสิ่งที่บขส.ให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกของการให้บริการ นอกจากสภาพรถจะต้องพร้อมแล้ว คนก็ต้องพร้อมด้วย ดังนั้นบขส.จึงได้จัดให้มีการฝึกอบรมผู้ประกอบการรถร่วม และพนักงานขับรถอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้ประกอบการและพนักงานขับรถ ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการขนส่งทางบก และระเบียบปฏิบัติเกี่ยวกับการเดินรถของบขส.อย่างเคร่งครัด พร้อมทั้งพัฒนาคุณภาพการให้บริการอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนจัดพนักงานขับรถให้ปฏิบัติหน้าที่โดยคำนึงถึงความชำนาญเส้นทางเดินรถและสภาพพื้นที่ นอกจากนี้สุขภาพร่างกายของคนขับก็เป็นสิ่งสำคัญ บขส.จึงจัดให้มีการตรวจสุขภาพพนักงานขับรถอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้มีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บป่วย หรือหย่อนสมรรถภาพในการปฏิบัติหน้าที่ และที่สำคัญที่สุด พนักงานขับรถโดยสารต้องไม่เสพสารเสพติดที่มีฤทธิ์ต่อจิตประสาท และไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทั้งก่อนและขณะปฏิบัติหน้าที่โดยจะมีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดจากลมหายใจ พนักงานขับรถโดยสารก่อนการปฏิบัติหน้าที่ และระหว่างปฏิบัติหน้าที่ต้องมีอัตราเป็นศูนย์ทั้งต้นทางและปลายทางอย่างต่อเนื่อง
ในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยเนี่ยผมต้องเรียนว่าบขสเองเนี่ยเราให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกเลยนะครับรองลงมาก็จะเป็นเรื่องของมาตรฐานในเรื่องของการให้บริการ ซึ่งเราก็พยายามยกระดับในเรื่องของคุณภาพการให้บริการให้ดีขึ้นตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจะจัดสรรในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานขับรถบนรถเนี่ยให้ได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอ นะครับรวมถึงพนักงานต้อนรับเองเนี่ยเรามี การในเรื่องของการฝึกอบรม เพื่อที่จะสร้างในเรื่องของการบริการให้ประทับใจกับผู้โดยสารนะครับ ซึ่งเรามี การฝึกอบรมปีละอย่างน้อยสองครั้งนั่นในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพการให้บริการ แล้วก็ในเรื่องของ การดูแล คนขับรถเนี่ยนะครับให้ได้รับการตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอเนี่ยคือเรามีกองแพทย์ที่คอยทำหน้าที่นี้อยู่นะครับก็คือพนักงานขับรถทุกคนเนี่ยจะต้องเข้าตรวจสุขภาพอย่างน้อยปีละสองครั้ง
ได้ฟังอย่างนี้ก็คงจะอุ่นใจมากขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะครับบขส.ก็อยากให้คุณอุ่นใจปลอดภัยและมีความสุขในทุกการเดินทางกับเราครับ
ให้อุ่นใจ ให้อุ่นใจเมื่อไปกับเรา จะขึ้นเหนือ ลงใต้ นำทางไปไม่หวั่น หากมีเธอ จะมีฉัน เคียงข้างกัน ไปสุดเส้นทาง
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบริการที่ทางบขส.มอบให้กับผู้โดยสาร
ตลอดไป
อย่าลืมนะคะ ส่งความสุขทั่วไทยไปกับบขส.หากมีข้อสงสัยติดต่อ call center หนึ่งสี่เก้าศูนย์ แล้วมาพบกันใหม่ในช่วงปลอดภัยไปกับบขส.ค่ะ
หนึ่งสี่เก้า
บขส คอลเซ็นเตอร์ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ จะจองตั๋วหรือสอบถามข้อมูลต่างๆ โทรได้เลยครับ
ถึงเวลาแห่งความสุขแล้ว
สนุกสนานร่วมกันทุกเส้นทาง สะดวกสบายทุกครั้งที่จองตั๋ว สุขใจทุกครั้งที่ได้รับ ทุกเรื่องราวการเดินทาง บขสเพิ่มความสุขให้ทุกคน บริษัทขนส่งจำกัดขนส่งความสุขทั่วไทย
บนยอดดอยสูง บนทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ บนพื้นที่ป่าโกงกาง บนพื้นที่ธุรกันดาร บนเขื่อนสูงตระหง่าน ทุกๆที่ในเมืองไทยคือห้องทรงงานของพระองค์ ร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน
ถึงเวลาแห่งความสุขแล้ว
สนุกสนานร่วมกันทุกเส้นทาง สะดวกสบายทุกครั้งที่จองตั๋ว สุขใจทุกครั้งที่ได้รับ ทุกเรื่องราวการเดินทาง บขสเพิ่มความสุขให้ทุกคน บริษัทขนส่งจำกัดขนส่งความสุขทั่วไทย
ช่วง High Variety สนับสนุนโดย องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ จี จี ไอ Think Safety Think จี จี ไอ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน High Variety วันนี้วันนี้นะคะ เราก็ได้พาท่านไปพบกับคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่เป็นอมตะ รวมดวงใจนะคะ หลาย ๆ ท่านที่ รักในศิลปินแห่งชาติอย่างคุณสวลี ผกาพันธ์ราชินีเพลงลูกกรุงตัวจริงนะคะ บรรยากาศในงานจะเป็นอย่างไรจะได้ไปชมกันนะคะ
ที่ต้องรักจริง
ในโอกาสที่พี่ลี่อายุแปดสิบแล้วเนี่ยพี่ลี่ก็เป็นเหมือนกับครูผมคนหนึ่ง พี่ลี่ทำทุกอย่างผมก็ยินดีว่าขอให้พี่ลี่ทำเถอะเราทุกคนมาช่วยกันเต็มที่
ก็ดีใจนะคะที่พี่สาวที่ดิฉันรักเคารพ มีอายุยืนยาว เพื่อที่จะได้อยู่ร้องเพลงเพราะๆ ให้พวกเราได้ฟังแล้วก็ให้ท่าน นักฟังเพลงทั้งหลายได้ฟังกันไปอีกนานแสนนานค่ะ
เวลายาวนานที่ท่านอายุ แปดสิบ นี้ เป็นปีที่มีความหมายสำคัญสำหรับเรามาก ที่สมควรจะยินดี แล้วก็ เอาน้ำใจน้อมภาวนาให้ท่าน ให้อยู่ยั่งยืนกับเราถึงร้อยปีทีเดียว
คอนเสิร์ตของคุณสวรีผกาพันธ์ ซึ่งผมมักจะเรียกเธอว่าเชอรี่ เป็นคำเรียกที่เธอชอบมากกว่าจะ ให้เรียกว่าสวรีผกาพันธ์ เวลาร้องเพลงเสร็จเธอจะมาถามว่าเป็นไงฉันร้องเป็นไง ผมก็บอกเธอว่า นี่ เชอรี่ถ้าเธอเนี่ยนะ คิดจะไม่เล่นละครนะ เธอเนี่ยจับไมค์ขึ้นมาร้องเพลงนะเธอจะเป็นนักร้องที่ยอดเยี่ยมที่สุดหาใครเปรียบไม่ได้ ครับ
ผมคิดว่าคงไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับที่มีความรู้สึกชื่นชมแล้วก็ดีใจไปกับคอนเสิร์ตที่ได้มีโอกาสมาร่วมคอนเสิร์ตของ คุณ คุณสวลีผกาพันธ์หรือหรือเรียกว่าคุณอาเชอรี่ของพวกเราเนี่ยนะครับ
ทุกครั้งที่ได้ร่วมงานกับพี่สวรีโดยเฉพาะในโอกาสพิเศษปีนี้เนี่ยก็มีความดีใจมากนะครับ ทุกครั้งที่ที่ร่วมงานกับพี่ลี่เนี่ยก็มีความภูมิใจทุกครั้งเพราะว่าในสมัยที่ผมเป็นนักดนตรีเด็กๆเนี่ย ถือว่าพี่ลี่เป็นคนหนึ่งเป็นครูทางอ้อมของผมคนหนึ่งนะฮะเราดูท่านมาตลอดเวลาชื่นชมท่านมาตลอดเวลานั้นทุกครั้งที่มีโอกาสได้ร่วมงานกันก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ
ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของชีวิตผมเช่นเดียวกัน ตั้งแต่ผมเป็นเด็กมาเนี่ยก็ได้ยินชื่อสวลีประกาพันธ์มาตั้งแต่โน้นนะครับจนกระทั่งณปัจจุบันนี้นะครับ ขณะนี้พี่อายุ แปดสิบ ปีเนี่ยดูพี่ยังสดใสมีพลานามัยดีมากเลยนะครับ ก็ ก็ อบอุ่นนะครับที่มาร่วมคอนเสิร์ตของพี่ในวันนี้ด้วยนะครับ ขอให้พี่นั้น จงอยู่กับพวกเรานานเท่านานครับ
พี่ลี่คะกล่าวกับท่านผู้ชมทางบ้านกับรายการ High Variety ทางช่อง สิบเอ็ด ค่ะ
วันนี้ตื้นตันใจ แล้วก็มีความสุขที่สุดค่ะ ท่านผู้ชมมามากมายน้องๆมา ผู้ใหญ่ที่รักนับถือมา ปลื้มใจจริงๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรายการของเราที่นำมาฝากกันในวันนี้
ค่ะ ส่วนแอมก็ขอฝากแง่คิดดีๆ จากท่านววชิระเมธีไว้ให้กับท่านผู้ชมด้วยนะคะ เวลาเจอคำนินทาให้บอกตัวเองว่า นี่คือการสะท้อนว่าเรายังคงเป็นคนที่มีความหมายค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้ขอฝากข่าวประชาสัมพันธ์ของนักเรียนเตรียมทหารรุ่น ยี่สิบห้า และครอบครัวค่ะ ขอเชิญร่วมงานเลี้ยงพบปะสังสรรค์ประจำปีของชมรมเพื่อน สองห้า ในวันเสาร์ที่ ห้า มีนาคมเวลา สิบแปดนาฬิกา ณ โรงแรมเรดิสันพระรามเก้าค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เวลาของ HISOCIETY หมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ